สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะแม่ดาก็ เพิ่งไปน้องถุงทองมาค่ะ พอดี พาน้องไปทำหมันนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วก็ ว่างพอดีนะคะ ว่างพอดีเป็นวันอาทิตย์เนาะก็เลยพาน้องไปทำหมันนะคะ นี่ไปรับมาแล้ว อันนี้คือนำโชคนะ <laughs> เพิ่งตื่นนะคะ หมอโทรมาบอกว่ามารับน้องได้แล้ว น้องตื่นแล้ว ยังขยับไม่ได้ อย่าเพิ่งไปไหนลูกอย่าเพิ่งไปไหน อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ก็อดอาหารทั้งคืนเนาะอดอาหารพรุ่งนี้เช้า ตั้งแต่ตื่นเช้ามายังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะไม่ได้กินน้ำไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวให้ตื่นดีก่อนค่อยกินเนาะขอบคุณคุณพัฒนะคะ ที่ออกค่าทำหมันให้น้องนะคะทำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขาตั้งกล้องนะคะ ก็ซื้อแล้วเหมือนกันค่ะ ซื้อวันนี้นะคะ คุณอนุวัฒน์สั่งมาให้เนาะ โอ้ จะเดินไปไหนลูกฮะ เดี๋ยวต้องเอาเข้าไปไว้ในบ้านก่อนเพราะว่าเดี๋ยวน้องหมา มารังแก เพราะว่าน้องยังไม่แข็งแรง ยังเดินไม่ได้ยังเดินไม่ได้ โอ้โหแข็งแรงแข็งแรงเอาเอาเอาถึงบ้านแล้ว จะไปไหนลูกจะไปไหนเอาเดินเดินเดิน อุ้ย เอา จะไปไหน เอานำโชคโอ้หาอาหารเอาเอาเอาเดินแข็งแรงแล้วเอาเอา แข็งแรงแล้วจะเข้าห้องแล้ว โอ้อุ้ยแข็งแรงแล้วบอ คงจะหิวโอ้หิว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  ค่ำแล้วนะคะพระอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าแล้ว ปุ๊ก็ปิดประตูแล้วกลับบ้านแล้วแม่ดาก็ลงไปเก็บของสัมภาระก่อนนะคะ สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้จะมา ทำกับข้าวมื้อเย็นนะคะสั่วไก่เนาะ ต้มน้ำตั้งน้ำไว้ก่อน มาเราก็ตั้งหม้อให้น้ำเดือดก่อนค่อยใส่ไก่นะคะ โอ้เมื่อวานนี้เนาะทำข้าวต้มขิงนะอร่อยมากเลย วันนี้ก็มีขิงนะคะ หอม ใส่ลงไปเลยนะคะ ถ้าเรามีขาอ่อนเนาะก็ใส่ขาอ่อนลงไป แต่ว่าไม่มี เราก็ไม่ใส่ ใส่เกลือ จะเค็มไปไหม เดี๋ยวค่อยเติมน้ำปลาเอา ผงนัวแค่ปลายช้อน รสดีนิดนึง เนื้อ ไก่ลงไปนะคะ ปิดฝา เลย เหนื่อยจากยาสลบอยู่นะ แต่ก็หิวนะ เพราะไม่ได้กินอะไรทั้งวัน อ่ะกินไปหลับไป โอ้ย กินไปหลับไปนะลูกเอ้ย โอ้โห หอมแล้ว หอมหอม พอดีไป พัฒนาบ้านป้าอ้วนนะคะ ก็เลย ขอใบมะกรูดป้าอ้วนมา2 ใบ 3 ใบ เดี๋ยวสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักชีใบเลื่อยนะคะ เราไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ บีบมะนาวลงไปนะคะ อันนี้ซั่วไก่นะคะ อุ้ยหอมมะนาวค่ะ หอมมะนาวมาก ไป ไม่ต้องเผ็ดมาก พอแล้วพริกลงไป โอ้ยหอมมากเลย หอมหอม หอมจริงๆ นี่เราก็คน ชิมดูก่อนนะ โอ้อร่อย น้ำปลาเหยาะนิดนึง เราทำไว้เผื่อเติมนะคะ ถ้ามันเค็มแล้วมันจะ เติมไม่ได้เนาะ แล้วได้แล้วกับข้าว สั่วไก่ค่ะ โอ้ย ได้ถ้วยหนึ่งพอดีเลย น้ำเต็มถ้วยนะพี่น้อง ไป กินข้าวกันค่ะ กับข้าวมื้อเย็นนะคะ ซั่วไก่นะคะ ตอนนี้รอข้าวอยู่ค่ะ หุงข้าว ข้าวยังไม่สุกเนาะ กินอาหารได้แล้ว คงจะหิวเนาะ โอ้ กินแบบนั้นเลยบ่ลูก คงจะหิว ไม่ได้กินทั้งวัน เอาขาออกลูก เอาขาออก โอ้ย ยังเหนื่อยอยู่เลย อ้าว กินไปหลับไป เหนื่อยจากฤทธิ์ยาสลบแต่ก็หิว ให้อาหารจำปา จำปี จำปีก่อนเข้าบ้านนะคะ โห จำปีเขมือบเอา เขมือบเอา ส่วนจำปาค่อยๆ กิน ตกหนักเลยนะคะ เทลงมา เทลงมาเลย